สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราต้องมาคุยกันเรื่องใหญ่ เรื่องที่อาจจะเปลี่ยนพอร์ตการลงทุน และเปลี่ยนโลกการลงทุนของเราไปตลอดกาล มันไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ใช่แค่เรื่องของ AI แต่มันคือ พรมแดนใหม่ที่เหนือขึ้นไปจากศีรษะเรา นั่นคืออวกาศครับ เสียงปืนเปิดฉากมันดังขึ้นแล้วครับ สัญญาณทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าการแข่งขันในสนามเศรษฐกิจยุคต่อไป ไม่ใช่แค่การแข่งกันสร้างโรงงานบนพื้นดิน ไม่ใช่แค่การแข่งกันเขียนโค้ดในห้องแอร์ แต่มันคือการยึดครองน่านฟ้าและวงโคจรนอกโลก และศูนย์กลางของพายุลูกใหญ่นี้มีชื่อเดียวที่เราทุกคนรู้จักกันดี SpaceX ของ Elon Musk ข่าวลือ ข่าวหลุด และการวิเคราะห์ต่างๆ ในช่วงนี้มันหนาหูมากครับ ว่า SpaceX อาจจะกำลังเตรียมตัวสำหรับการ IPO หรือการเข้าตลาดหลักทรัพย์ และถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง นี่จะไม่ใช่แค่การ IPO ของบริษัทเทคโนโลยีธรรมดา แต่มันมีศักยภาพที่จะเป็นการระดมทุนครั้งประวัติศาสตร์ และเป็นการลงทุนแห่งทศวรรษที่นักลงทุนทั่วโลก รวมถึงนักลงทุนไทยอย่างเราๆ จะพลาดสายตาไปไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว วันนี้ผมจะพาคุยเจาะลึกแบบยาวๆ ภาษาบ้านๆ ให้เห็นภาพชัดๆ ว่าทำไม SpaceX ถึงเนื้อหอมขนาดนี้ ทำไม Elon Musk ที่เกลียดการเข้าตลาดหุ้นเข้าไส้ ถึงอาจจะต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเอง และทำไมโมเดลธุรกิจของ SpaceX มันถึงน่ากลัวจนคู่แข่งแทบจะมองไม่เห็นฝุ่น ลองมาไล่เรียงกันไปทีละประเด็นครับ ทำไม SpaceX และทำไมต้องตอนนี้ ต้องเกริ่นก่อนว่า ปกติ Elon Musk เป็นคนที่ไม่ชอบระบบตลาดหุ้นครับ เขาเคยพูดหลายครั้งว่าการเป็นบริษัทมหาชน หรือ Public Company มันน่ารำคาญ ต้องมานั่งตอบคำถามนักลงทุนรายไตรมาส ต้องมานั่งพะวงกับราคาหุ้นระยะสั้น ทำให้วิสัยทัศน์ระยะยาวอย่างการไปดาวอังคาร มันทำได้ยาก เขาเลยเก็บ SpaceX เป็นบริษัทเอกชนมาโดยตลอด ใครอยากลงทุนต้องเป็นกองทุนระดับโลก เป็น private equity หรือคนรวยระดับเจ้าสัวเท่านั้นถึงจะเข้าถึงได้ แต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ สัญญาณมันเริ่มเปลี่ยนไปในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมา ปัจจัยสำคัญคือ สงคราม AI ครับ ตอนนี้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันแล้วว่าอนาคตของโลกขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ และสิ่งที่ AI ต้องการมากที่สุดคืออะไรครับ คือ พลังงานและชิปประมวลผล ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google Microsoft Amazon ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้าง Data Center เพื่อเทรน AI ปัญหาที่ตามมาคือโลกเราเริ่มมีพื้นที่จำกัด พลังงานไฟฟ้าไม่พอ ความร้อนที่เกิดขึ้นมหาศาล ต้องใช้น้ำและระบบระบายความร้อนที่แพงหูฉี่ และทำลายสิ่งแวดล้อม มันเริ่มมาถึงทางตันทางกายภาพบนพื้นโลก แล้วทางออกคืออะไรครับ มีคนกลุ่มหนึ่ง รวมไปถึงนักวิเคราะห์และตัว Elon Musk เอง เริ่มส่งสัญญาณว่า Data Center ในอวกาศอาจจะเป็นคำตอบสุดท้าย ทำไมต้องอวกาศ 1. พลังงานแสงอาทิตย์บนอวกาศมันคือบุฟเฟ่ที่ไม่มีวันปิดร้านครับ บนโลกมีกลางวันกลางคืน มีเมฆบัง แต่ในอวกาศถ้าวางตำแหน่งดีๆ คุณรับแสงอาทิตย์ได้ 24 ชั่วโมง 7 วัน ตลอดทั้งปี พลังงานสะอาดและฟรีแบบ Unlimited นี่คือฝันของคนทำ Data Center เลยครับ 2. เรื่องความเย็น อวกาศมันหนาวเหน็บครับ การระบายความร้อนในบางแง่มุม ถ้าจัดการระบบได้ดี มันลดต้นทุนการหล่อเย็นไปได้มหาศาลเมื่อเทียบกับบนโลกที่โลกร้อนขึ้นทุกวัน 3. ความปลอดภัย การจะเข้าโจมตีทางกายภาพต่อ Data Center ที่ลอยอยู่ในวงโคจร มันยากกว่าการขับรถบรรทุกระเบิดไปจอดหน้าตึกบนโลกเยอะครับ นี่คือความมั่นคงระดับหน้าชาติ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมมันเหวี่ยงมาทาง SpaceX ทันที เพราะใครล่ะครับที่เป็นเจ้าถนนของอวกาศณเวลานี้ ใครที่มีต้นทุนการขนส่งของขึ้นไปบนอวกาศถูกที่สุดในโลก คำตอบมีหนึ่งเดียว คือ SpaceX ครับ การจะทำโปรเจกต์ระดับจักรวาลขนาดนี้ ไม่ว่าจะสร้าง Data Center ลอยฟ้า หรือจะไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร หรือสร้างเครือข่ายดาวเทียมระดับโลก เงินสดจากกระแสธุรกิจปกติมันอาจจะไม่ทันกินครับ แม้ SpaceX จะเริ่มมีกำไร หรือ positive cash flow แล้ว จากการดำเนินงานตามที่อีลอนบอก แต่การสเกลไประดับ trillion dollar business เพื่อแข่งกับมหาอำนาจโลก อาจจะต้องใช้เงินก้อนโตจากการ IPO นั่นเองครับ นี่คือสมมติฐานว่าทำไมดีลนี้อาจจะเกิดขึ้น แกะไส้ในธุรกิจ SpaceX ไม่ได้ขายแค่รถจรวด นักลงทุนหลายคนอาจจะติดภาพว่า SpaceX คือบริษัททำจรวด รับจ้างส่งของ ส่งดาวเทียม ส่งนักบินอวกาศ แต่ถ้าเราจะลงทุน เราต้องมองให้ออกครับว่าเครื่องจักรทำเงินของเขาคืออะไร โครงสร้างรายได้และมูลค่าของ SpaceX จริง ๆ แล้ว ถูกขับเคลื่อนด้วยหัวใจ 2 ดวงครับ
1. Starlink บ่อน้ำมันลอยฟ้า นี่คือพระเอกตัวจริงครับ Starlink คือธุรกิจอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมวงโคจรต่ำ ตอนนี้บนหัวเรามีดาวเทียม Starlink เป็นพันๆดวง ลอยเป็นตะข่ายคลุมโลกอยู่ ความเจ๋งคืออะไรรู้ไหมครับ มันทำลายกำแพงข้อจำกัดภูมิศาสตร์ คุณจะอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก อยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์ หรืออยู่ในพื้นที่สงครามอย่างยูเครน คุณมีเน็ตใช้ และเป็นเน็ตที่เร็วพอจะดูสตรีมมิ่ง 4K ได้สบายๆ ตอนนี้ Starlink ไม่ได้แค่ขายเน็ตให้คนทั่วไปตามบ้านนะครับ เขาไปจับมือกับสายการบิน ให้บริการ Wi-Fi บนเครื่องบิน จับมือกับเรือเดินสมุทร และที่สำคัญ กองทัพครับ ลูกค้ากระเป๋าหนักที่สุดคือกองทัพสหรัฐและพันธมิตร เพราะความเสถียรและความปลอดภัยของมันพิสูจน์แล้วในสนามรบจริง รายได้ของ Starlink เป็นรายได้แบบ recurring income คือเก็บกินรายเดือนไปเรื่อยๆ ยิ่งยิงดาวเทียมเยอะ สัญญาณยิ่งครอบคลุม ลูกค้ายิ่งเยอะ ตัวเลขรายได้ตรงนี้แหละครับ ที่จะทำให้นักลงทุนในตลาดหุ้นตาลุกวาว เพราะมันคาดการณ์ได้และเติบโตแบบ exponential หรือก้าวกระโดด ประมาณการกันว่า รายได้หลัก 60-70%ของ SpaceX มาจาก Starlink นี่แหละครับ 2. Starship รถบรรทุกข้ามจักรวาล ถ้า Falcon 9 คือรถกระบะที่ใช้งานคุ้มค่า Starship คือรถพ่วงคอนเทนเนอร์ขนาดยักษ์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา มันคือจรวดลำยักษ์ที่ Elon Musk ตั้งใจสร้างเพื่อพาคนไปดาวอังคาร แต่มูลค่าทางเศรษฐกิจในระยะสั้นคือการขนของครับ Starship จะทำให้ต้นทุนการส่งน้ำหนัก 1 กิโลกรัม ขึ้นสู่อวกาศ ถูกลงแบบมหาศาล ถูกจนคู่แข่งสู้ไม่ได้ เมื่อขนส่งถูกลง การสร้างโครงสร้างพื้นฐานในอวกาศ การส่ง Data Center หรือการทำธุรกิจโรงงานในอวกาศ หรือ Space Manufacturing มันจะกลายเป็นเรื่องที่ทำกำไรได้จริง และอย่าลืมว่า NASA จ้าง SpaceX เป็นคนหลักในการพานักบินกลับไปดวงจันทร์ในโครงการ Artemis นี่คือสัญญาระยะยาวมูลค่ามหาศาลที่การันตีรายได้ฝั่งภาครัฐ ทำไมถึงบอกว่าเป็นการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 10 ปี ลองมองย้อนกลับไปครับ 10-20 ปีก่อน เราตื่นเต้นกับหุ้นอินเทอร์เน็ตอย่าง Google Amazon Facebook ช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมา เราตื่นเต้นกับ Tesla และ Nvidia แต่ SpaceX มันคือโครงสร้างพื้นฐานของยุคถัดไป มันเหมือนคุณกำลังได้ลงทุนในบริษัทที่สร้างถนนและระบบสื่อสารทั้งหมดให้กับระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ชื่อว่า Space Economy Bloomberg และนักวิเคราะห์หลายสำนักประเมินกันว่า valuation หรือมูลค่าบริษัทของ SpaceX อาจจะพุ่งไปแตะระดับ trillion ดอลลาร์ได้ในอนาคต ตอนนี้มูลค่าในการซื้อขายหุ้นนอกตลาด private market อยู่ที่ประมาณ 1.8 ถึง 2 แสนล้านเหรียญ ซึ่งก็ถือว่าใหญ่มากแล้วครับ ใหญ่กว่าบริษัทเกือบทั้งหมดในตลาดหุ้นไทยรวมกันซะอีก แต่ถ้ามองว่านี่คือบริษัทที่จะผูกขาดการขนส่งอวกาศ และเป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งด้านอินเทอร์เน็ตดาวเทียม โอกาสที่มูลค่ามันจะโตไป 3 เท่า 5 เท่า หรือ 10 เท่าในอีก 10 ปีข้างหน้า มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลยครับ เทียบกับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ที่รายได้เริ่มนิ่ง SpaceX ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นตอนต้นที่กำลังโตวันโกคืน ความเสี่ยงที่ต้องรู้ก่อนฝันหวาน เหรียญมี 2 ด้านเสมอครับ เราคุยเรื่องดีๆ ไปเยอะแล้ว ต้องมาดูความเสี่ยงกันบ้าง เพราะการลงทุนใน SpaceX ไม่ใช่การฝากเงินธนาคาร ความเสี่ยงด้านเทคนิค หรือระเบิดได้ ธุรกิจอวกาศคือ Rocket Science ของจริงครับ มันมีความซับซ้อนสูง จรวดระเบิดหนึ่งลำอาจหมายถึงการขาดทุนมหาศาล การล่าช้า และราคาหุ้นที่ร่วงดิ่งเหว ถึงแม้ SpaceX จะมีประวัติความสำเร็จสูงมาก แต่ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ โดยเฉพาะกับจรวดรุ่นใหม่อย่าง Starship ความเสี่ยงด้านกฎหมาย หรือ geopolitics ดาวเทียม Starlink เป็นเรื่องความมั่นคง จีน รัสเซีย หรือประเทศอำนาจนิยม อาจจะแบน หรือถึงขั้นพยายามยิงทำลายหากเกิดข้อพิพาทก็ได้ ธุรกิจนี้เกี่ยวพันกับการเมืองโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้กฎหมายอวกาศยังเป็นเรื่องใหม่ เรื่องขยะอวกาศ เรื่องการจราจรทางอากาศ สิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคที่อาจจะทำให้การเติบโตสะดุดได้
ความเสี่ยงจากตัว Elon Musk ต้องยอมรับว่า Elon Musk เป็นอัจฉริยะ แต่ก็เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้ ทวีตเดียวของเขาอาจจะทำให้หุ้นพุ่งหรือร่วงก็ได้ครับ การบริหารงานแบบ hardcore ของเขาอาจจะดีสำหรับผลงาน แต่อาจจะสร้างปัญหาด้านธรรมาภิบาลหรือภาพลักษณ์ได้เช่นกัน ในมุมมองของ Wall Street คู่แข่ง แม้ตอนนี้ SpaceX จะนำโด่ง แต่ Jeff Bezos หรือ Blue Origin หรือภาครัฐของจีนก็กำลังเร่งเครื่องตามมาติดๆ ในระยะยาว ตลาดนี้อาจจะไม่ได้ผูกขาดเจ้าเดียวเสมอไปครับ แล้วนักลงทุนไทยอย่างเราจะเอายังไงดี ถ้าสมมติว่าข่าวลือเป็นจริง หรือ Elon Musk ตัดสินใจ spin off เอา Starlink เข้าตลาด หรือเอา SpaceX เข้าตลาด นักลงทุนไทยอย่างเราควรเตรียมตัวยังไง อย่างแรก เปิดบัญชีหุ้นต่างประเทศครับ เดี๋ยวนี้โบรกเกอร์ไทยหลายเจ้า ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันอย่าง Dime Streaming Global InnovestX และอื่น ๆ ให้บริการซื้อหุ้นอเมริกาได้ง่ายมาก เริ่มต้นด้วยเงินหลักร้อยหลักพันบาท อันนี้ต้องเตรียมไว้เลยครับ เพราะถ้าเขาประกาศปุ๊บ เราจะได้พร้อมกระโดดเข้าไปปั๊บ หรืออย่างน้อยก็มีสิทธิ์ซื้อ อย่างที่ 2 ศึกษา DRX หรือกองทุนรวมครับ ในอนาคตถ้าหุ้นระดับนี้เข้าตลาด ตลาดหลักทรัพย์ไทยก็น่าจะสนใจเอามาทำ DRX ให้เราซื้อขายเป็นเงินบาทได้ง่าย ๆ หรือไม่ก็มองหากองทุนรวมที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นเติบโตทั่วโลก Global Growth หรือกองทุนที่เน้นเทคโนโลยีอวกาศ แบบ ARK Invest หรือเจ้าอื่น ๆ กองพวกนี้มักจะเข้าไปถือหุ้น SpaceX ทันทีที่มีโอกาส หรือบางกองอาจจะถืออยู่นิดหน่อยผ่านตลาด private อยู่แล้วครับ ท่าม 3 เตรียมใจเรื่องความผันผวนครับ หุ้นเทคและหุ้น IPO ช่วงแรก ราคาจะเหวี่ยงแรงมากครับ ไม่เอาเงินร้อนมาลง ให้มองเป็นการลงทุนระยะยาว ซื้ออนาคต คิดซะว่าเราซื้อตั๋วเดินทางไปกับยานลำนี้ อาจจะอีก 5 ปี 10 ปี ถึงจะเห็นดอกผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย
กลยุทธ์สำหรับนักลงทุนไทย Don't FOMO all in อย่าเทหมดหน้าตัก เวลาข่าวมันดัง คนจะแห่กันไปซื้อจนราคาอาจจะแพงเกินจริง หรือ overprice ในวันแรกๆให้แบ่งไม้ซื้อครับ ทยอยสะสม อย่าใจร้อน จับตาดูข่าว Starlink IPO แยกออกมา มีความเป็นไปได้สูงมากที่ Elon Musk จะแยก Starlink ออกมาขายหุ้น IPO ก่อน เพราะธุรกิจนิ่งกว่า ทำเงินชัดเจนกว่า ส่วนตัว SpaceX แม่ที่ทำจรวดอาจจะเก็บไว้เป็น private เพื่ออิสระในการพัฒนาเทคโนโลยี ถ้า Starlink มาจริง ๆ ตัวนี้คือน่าเก็บครับ เพราะมันคือ cash cow ติดตามตัวเลขงบการเงิน ทันทีที่ข้อมูลยื่น filing ออกมา ให้เข้าไปดูรายได้กำไรและหนี้สินจริง ๆ ว่าของจริงหรือเปล่า อย่าฟังแต่ข่าวลือครับ ดูว่าต้นทุนต่อหน่วยของการส่งดาวเทียมลดลงจริงไหม ลูกค้าเติบโตจริงไหม
บทสรุปส่งท้าย เพื่อนนักลงทุนครับ ผมอยากจะบอกว่าช่วงเวลาที่เรากำลังมีชีวิตอยู่นี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เมื่อก่อนเรื่องอวกาศเป็นเรื่องของรัฐบาล เป็นเรื่องของนิยายวิทยาศาสตร์ แต่วันนี้มันกำลังกลายเป็นธุรกิจที่จับต้องได้ และพวกเราคนธรรมดาธรรมดาก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของร่วมในธุรกิจระดับจักรวาลนี้ SpaceX ไม่ได้เป็นแค่หุ้นตัวหนึ่ง แต่มันเป็นตัวแทนของความทะเยอทะยานของมนุษย์ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ การลงทุนใน SpaceX ถ้ามันเกิดขึ้น คือการเดิมพันว่ามนุษย์เราจะไม่หยุดแค่บนโลก คือการเดิมพันว่า Data Center ในอนาคตจะลอยอยู่เหนือหัวเรา และอินเทอร์เน็ตจะเข้าถึงคนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนสายเทคนิค สาย VI หรือสาย DCA เรื่องนี้คุณต้องตามครับ เพราะนี่อาจไม่ใช่แค่การลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 10 ปี แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของ S-Curve ตัวใหม่ของเศรษฐกิจโลก ที่จะเปลี่ยนเงินในกระเป๋าของคุณ ถ้าคุณมองเห็นและคว้าโอกาสนั้นไว้ทัน เสียงปืนเปิดฉากดังแล้ว คุณจะวิ่งไปกับเขา หรือจะยืนดูอยู่ข้างสนาม เตรียมบัญชีให้พร้อม ศึกษาข้อมูลให้แน่น แล้วรอดูวันที่จรวด Falcon 9 พากระดานหุ้นทะยานขึ้นฟ้าครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี และสนุกกับการลงทุนในอนาคตครับ สวัสดีครับ